มาว่ามาเร็ว
ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพอีกครั้งนะครับวันนี้พาว่าวเบอร์อามัดมาวางนะครับครั้งแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับว่าจะขึ้นไหมนี่ เอฟ ซี มารอเข้าเยอะเลยนะครับ เอาโยนครั้งแรกไปแล้วลูก เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนกัน
อะไร
เอาไว้ อย่าเพิ่งโยนก่อนเอาไปจับไว้ที่ก่อน เดี๋ยวบอกด้านย่านเองเดี๋ยวครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ให้เขาดึงก่อน เอาไป วิ่งไปวิ่งไปลูกวิ่งไปแล้ววิ่งไป วิ่งไป
เราต้องแปลมีนไปทางนู้นเร็วอ่ะ
วิ่งไป กินลมลมเยอะนะครับตัวนี้นะครับหัวเบอร์มันนะครับให้ให้น้องๆ เอฟ ซี ว่างไงนะครับพอปีลีใต้กองกับไม่มีเวลา โอ้กับขึ้นยัง สวยงามมากเลยนะครับ
โคโคโค
เนี่ยครับ หัวเบอร์มันนะครับ
ขึ้นดีนะ
ตัวสุดหลักนะครับตัวนี้
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
สุดยอดเลยนะครับ เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ โอ้ควันโว้ เนี่ยครับไอ้ซี่ดึงง่ายนะครับ
ไอ้ดำ
วันนี้ลมไม่ดีเลยนะครับ เหนื่อยเลยนะครับว่างกัน ก็ถือว่าก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่ ลมมากคาดคาดง่ายๆนะครับ เนี่ยครับลอยอยู่ รอบนี้ก็ไม่ลอยป้านละไม้ครับเนาะ ให้ เอฟ ซี ดึงง่ายนะครับ นะครับเงียบกึบเลยครับบนตรงกว่า เนี่ยครับขึ้นทักที่ ลมไม่ค่อยมีนะครับ แฟลมกันเหนื่อยเลยนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายซ้ายซ้ายขวานะครับ ว่าเบอร์มัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าวาวนะครับ ที่ท้ายอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ไอ เอฟ ซี ดึงง่ายนะครับ ล่มเริ่มมาเลยครับล่มเริ่มมาเลย รอบนี้ไม่โดดติดล่มหลาไม้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เนี่ยครับน้องๆเดี๋ยวมาเล่นวาวกันนะครับ สนุกสนานกันนะครับ
ตะเกียบฟรีครับ
ครับผม ติดลมได้ไหมลูกติดลมได้ไหม โอ้รุดยอดเลยครับ แกงไม้แรงไม้
นายก็อย่าน้อย บักว่า ให้ให้ไปเชื่อว่าดึงแรงมาต้องดึงดู
เนี่ยครับ
ผมนี่อย่างดึงเลย
ให้น้องๆครับดึงง่ายนะครับ
เออดึง
เนี่ยครับ เด็กก็มีความสุขนะครับได้เล่นวาวนะครับ เนี่ยครับ
เอ้ยกัปตัน นั่ง
ปล่อยครั้งแรก
ปล่อยปล่อยปล่อย ตันจะ
ในปีหกแปดนะครับ
ปล่อยตันจะเขียน ว่างไหมหรือไงนี่
ก็ถือว่าสุดยอดนะครับขึ้น ซ้ายซ้ายซ้ายขวาอย่างขึ้นดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้
จะนอน
ถนอมอย่างดีเลยนะครับเก็บไว้
มึงควบนี่คือแบบ
ไว้ได้เล่นหลายๆปีนะครับ
หมดเลย
หลังจากนี้นะว่าปีนี้จะเก็บแล้วตัวนี้ยังไม่ว่างเลยนะครับจะเก็บไว้เล่นะครับ
ช่วยนั่นก่อน
พอว่างจากปีปีนี้ พอถ้าปีหน้าปีนี้กลัวมันจะหักนะครับแต่ว่าจะเก็บไว้ อย่ามันตกน้ำตกค้นนะครับ เก็บไว้ในบ้านให้ดีเลยนะครับไว้เล่นะครับ พอตั้งใจตั้มมากเลยนะครับมาเบอร์มัดตัวนี้นะครับ
มามา
ตัวที่สองในชีวิตของปีนี้นะครับมาเบอร์มัดนะครับ ก็ถือว่า
ตอนเสียหน้าเลย
ขึ้นได้ดีแล้วนะครับ ปรำกันเหนื่อยกันนะครับพอไม่มีลม
เสียหน้าเต็มตั้งหน้าตั้งหน้านี่ก็ไม่น่า
ติดลมแล้วกับตอนนี้
คือคนเด็กคือคน
ติดลมแล้ว
ปล่อยแล้ว
ว่าเบอร์มัดนะครับ โนวาววงเดือนกับของ เอฟ ซี ขึ้นดีมากเลยครับตัวปีที่แล้ว ขึ้นสวยเลยนะครับวาวทรงสวยด้วยนะครับวาววงเดือนตอนนี้นะครับ
ของใคร
ของบางซีนะครับเนาะ เจ้าของวาว ให้กับวาวเบอร์มัด ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ครับมาง่ายๆกาดๆนะครับ
กินได้ไหม
นี่ขนาดปีนี้ต่อเจียบไปจังเสียแล้วนะครับ พอถือว่าโอเคเลยนะครับ ปีหน้านะว่าเก็บข้าวกลูแล้วนะครับ <laughs> ตัวนี้ ปีนี้ให้เด็กเล่น ให้ เอฟ ซี เล่นนะครับปีนี้ เนี่ยครับ เอฟ ซี โอเค โอเค ครับเดี๋ยวมาดูวาวกันต่อนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับกับวาวเบอร์มัดนะครับ ในปีหกแปดนะครับ มาดูการ หลอนกล้องวาวเบอร์มัดนะครับ
เชือกคนนี้กี่บาทได้
ไม่แน่กันลูกเขา ม้วนไล่บาทอยู่ มันไม่ก่อยก้าแต่อย่างนั้น
บาลีอันนี้อันนี้เชือกเชือกผ้าใช่ไหม
เฉียงในร่อนครับเฉียงในร่อนเดี๋ยวมันต้นมันกันครับแต่ว่าถ้าไปตีกับเฉียงนี้เฉียงเส้นนั้นกาดเลย เฉียงอ่าเฉียงในร่อนกาด
เชือกผ้าเชือกบ้านนู้นมันเนียนไว้เหรอ
ครับ
แต่มันเชือกเชือกผ้า
เนี่ยครับ มาดูมาเบอร์มันนะครับ ในปีหกแปดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับลมก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับน้องสาวมาปักเดียวเลยครับ สาวนะครับสาวมาเลยนะครับถึงมือมานะครับ สาวมาครับสาวมา สาวมาเลยเลยครับสาวปักเดียวเลยลูกสาวปักเดียวเลยสาวเร็วๆเลย
ไหน
ต้องสาวเร็วๆครับ ต้องสาวเร็วๆกระเท้าจาม มันจะตกนะครับ ถ้าตกกันมันเริ่มไปเลยครับลูก พ่อพ่อพ่อเออใจมัน เดี๋ยวไปดูสภาพครับ
นี่ใครดาดมา
ปีหน้านี่สงสัยจะเก็บแล้วนะครับหมอเบอร์มัด
ว่าอีปีหน้าไม่ได้เดียว ปีหน้าไม่ได้เดียว ปีนี้ไม่มีปีหน้าเล่นหลา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ยายา ยาเราถือเราแอกเบียร์อยู่นี่เกือบตกหลากไปเดียว
ไม่ไม่เป็นไร ได้เลยลูก
เราถือครับ
เอาท้ายหลบเลย
วางก่อนเดี๋ยวปล่อยก่อน
เดี๋ยวเรา เกือบตกหลากเลยใครดานมาปล่อย
เดี๋ยวดูว่ามีตำ มีตำนี้ไหม
อันนี้ดาดพา ใช่ไหมใครดานนี้มา
ไม่ไม่มีด้านลูก
อันนี้ก็ใช้ดาดพาใช่ไหม ดาดกว้าง
ดัดปาก
เนี่ยครับ
ต้องปีที่แล้ว ปีที่แล้วมาอีกครั้ง ซ้ายเศร้า พี่ชายลิบบิน บินดี
ไม่ใช่มวนเทป
ดังเลยจังเลยปะดิ
ครับ เนี่ยครับ
ไล่อันนี้ไหมปะ
ว่าเบอร์มัด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อันนี้เอ็กเดิมเลยใช่ไหม
เนี่ยปีหน้าที่ปีนี้จะเก็บพอแล้วพอปีนี้จะไม่เอามาเล่นแล้วนะครับ พอปีนี้กลัวมาปีนี้จะหักนะครับ เนี่ยครับดู
ของเราไหวเลย
วงเดือนโนขึ้น
ไหวตั้งแต่ปีสี่ ปีไม่เดียว
วงเดือนนั่นโย
นั่น ที่สามารถ
ที่เรือที่เรือ
น้องยกขึ้นที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยกไอ้ทุงตรงนี้นะครับเดี๋ยวยกไอ้ทุง
ตอนสุดท้าย
ถึงใจดีใจดีเดี๋ยวมันผมยัก
บ้านบิลลี่อยู่ไหนวะ
เนี่ยครับ
เราหลุดจากบ้านไปเรื่อยๆแล้วค่อยเข้าบ้านเลย
อยู่ไหนบิลลี่
ลงบู
ได้โลเคชั่นได้บ้างอ่ะตาลงที่
ถือถือดีถือด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โอ้นอน
ว่าอุ้งเดือนมีอยู่ใช่ไหมเดือน
สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับ เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งหลายเลยนะครับ สวัสดีครับ